ช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นช่วงของเพลงปริศนา ซึ่งดิฉันขอเรียนเชิญพลตรีดรวีระพลวัฒน์เป็นพิธีกรช่วงนี้ด้วยค่ะ
เราคงมีโอกาสได้ ดูในโทรทัศน์บ้างนะครับ มีรายการอยู่รายการหนึ่ง ซึ่งผมเองก็ประทับใจมาก คือเป็นรายการที่ เหมือนกับออกมาแล้วก็ ไม่ทราบหรอกว่าว่าใครร้องมีเด็กหรือมีมีคนสามคนออกมาร้องพร้อมๆกัน แล้วก็ทายกันว่าเพลงที่ร้องเนี่ยใครแน่นะเป็นคนร้องนะฮะ อันนี้ท่านท่านคงจะเคยดูบ้างเคยจำได้ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะมีคณะกรรมการมาทายก็ทายไม่ถูกสักทีนะฮะ วันนี้เนี่ยคณะกรรมการคงไม่มีแต่มีคุณย่าเป็นกรรมการใหญ่ เราจะลอง ดูซิว่าเพลงที่เป็นเพลงปริศนาวันนี้เนี่ย จะเป็นพวกเราคิดในใจก็ได้ครับว่าว่าว่าจะเป็นเสียงของใคร เสียงของคนที่เป็นนักร้องกิตติมศักดิ์เนี่ยอยู่ในที่นี้นะครับ แต่ท่านคงจะแอบแฝงตัวเองทั้งเสียงทั้งอะไรไม่คงไม่พูดกับใครเลยวันนี้เพราะกลัวจะจำเสียงได้นะครับ แล้วเพลงนั้นจะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะ ครับ ฟังให้ดีนะครับใครที่คุณ
โอว่า ดวงใจ อยู่ไกลลิบ เหลือใจหยิบ มาชม ที่รมควัน เหมือนดวงดาววาววาวอยู่ไกลครัน คิด ตะวัน สุดเอื้อมมาเชยชม เสียแรงที่อุตสานารี ใหญ่ไม่มี เท วามาอุ้มสม ปล่อยให้ เราฟุ้งฟง อกตรง เรา ระบม จิตใจ ดังไฟ ราง โอ วา เท วาสุรารักษ์ ทรงวิสุทธิ มหาศาล ช่วยดลใจ ให้ชูคู่ดวงมา เสี ยวซ่านเสน่หามาไวไว
ท่านอาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งเฉลยเดี๋ยวจะให้ทายเป็นโต๊ะๆเลย
อ๋อ
<laughs> พี่วีระต่อเลยฮะ
ฮะ
ให้คุณย่าทายก่อนไหม ให้คุณย่า
ทายเป็นโต๊ะโต๊ะ
ครับเริ่มจากโต๊ะ
เดี๋ยว
วี ไอ พี ก่อน
วี ไอ พี ต้องเป็นคณะกรรมการนะ
คุณย่าคุณย่า คุณย่าทาย
ผู้ชาย นี่ท่านบอกว่าผู้ชายนะ
อ่ะคุณย่าก่อน
วันชัยอ่ะ
คุณย่าก่อน
วันชัยนะ
อ้าวไม่เฉลยนะฮะยังไม่เฉลย
เดาไม่ออกครับ
ไม่ทราบว่าโต๊ะนี้มีตัวแทนแค่นี้นะฮะ โต๊ะนี้ดีกว่านะฮะ นะใครนะฮะ
พี่จี๊ดค่ะ
คุณป้ากระชรัตน์ค่ะ
โต๊ะนี้ก็ต้องรู้จักท่านนี้บ้างนะฮะ
คุณวันชัยนะครับ
ครับ
พี่จี๊ดแล้วก็
ทายไหมฮะพี่แดง
คุณกระเช้ารัตน์
พี่แดงเอาทายเลย
อ๋อฮะ
น้าจี๊ดค่ะ
ป้าจี๊ดป้าจี๊ดอีกหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ ฮะ อ้าวเอาให้หมดทุกโต๊ะ ทายไหมครับ พี่หมู เสียง
อ่าฮะ
เสียงคุณน้าจี๊ดค่ะ
คุณนาจี๊ดเป็นสามเป็นสามแล้ว
โอ้โห ทำไมสกอร์สกอร์สกอร์ขึ้นขนาดนี้อ้าวคุณ
ฮะ
อาจารย์อาจารย์
ใครก็ได้เร็วๆครับมันเสียเวลา
นะ คุณ คุณนภาครับคุณนภา
คุณนภาโอ้โหนะฮะ
เฮ้ยคุณวันชัยไง แปลกใจ
ยาก อะไรนะ
พี่วีระค่ะ
บอกว่าพี่วีระดัดเสียงอ่ะโอ้โห อ้าวก็เพราะว่าพี่ ว่าพี่เสียงพี่วีระดัดเสียง ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ฮะ ใครนะฮะ
พี่จี๊ดค่ะ
พี่จี๊ดมาอีกแล้วครับพี่จี๊ด
อาจารย์ไทยฮะ
เป็นคนเป็นที่สี่แล้ว
ป้าจี๊ดครับ
ห้าแล้วครับคุณทวีคุณทวีชัยบอกว่าป้าจี๊ดอีกแล้ว
คุณป้าจี๊ดครับ
อ๋อพี่สมพรทำไมเชียร์อย่างนี้นะ
ไม่ได้ฟังนะครับ
บางทีเราเราไม่จำเป็นจะต้องคนซ้ำนะพี่
เด็กๆบ้างเด็กๆบ้าง
ป้าจี๊ดครับ
นักดนตรีบอกว่าป้าจี๊ด
ท่อนคุณคุณป้าจีท่อนแรกนะครับ คุณวันชัยท่อนหลังนะครับ
โอ้
หญิงชายสบายดีครับ
ครับ
ได้คู่หญิงชายเลย
คุณน้ากระเช้ารัตน์ค่ะ
มาสองแล้วนะครับ
พี่แก้วตาค่ะ
พี่แก้วตา
พี่ ตา พี่แก้วตาอยู่ไหนก็ไม่รู้
ถ้าอาจารย์สั่งผมผมเนี่ยเผลอจะบอกเรื่อยนะ ถ่ายไหมฮะ หมดแล้วนะฮะทุกโต๊ะเดี๋ยว อ่าพี่ ครับหมดแล้วครับพี่
พี่โตอ่ะพี่โตว่าใคร พี่ โอ้
อ้าวฮะ พระอาจารย์ตอนนี้ก็เฉลยได้
คุณนันทา
ท่าน
คุณวันนี้บอกคุณนันทาพ
อาจารย์จำเสียงได้ไหมครับท่านอาจารย์จำเสียง
ี่นันทา
ไม่ ท่านอาจารย์จำเสียงไม่ค่อยได้ แล้วคุณย่าไทย คุณชายวันชัย วันชัยมาร้องเพลงนี้หน่อยดิ
คิดว่าดัดเสียงเหรอฮะ ลองดัดเสียงนะฮะเพื่อความสนุกลองดัดเสียงฮะโอ้ว่าดวงใจอยู่ไกลดัดเสียงสูงให้เป็นผู้หญิง
หน่อยลองหน่อย
ใช่ให้ให้สนุก
ก็ไม่ไม่เคยทำเสียงผู้หญิงครับ
ดัด ดัดดัดหน่อย ดัดเสียงให้เป็น
ทำเสียงหล่อพอไหวฮะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าผมมาร้อง ดวงใจสุดที่รัก มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ฮะ เสียงผมเสียงผมนุ่มครับคุณย่าครับ เหมาะที่จะเป็นหม่อมถนัดศรีฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เออ ถ่าย
พี่
แล้ว
เฉลยเลยครับ เดี๋ยวไม่รู้คนจะเชื่อเปล่านะฮะ ผลทาย ผลทายนะฮะ มีพนักงานพี่อรวรรณจดไว้ให้นะครับมีคุณวันชัยหนึ่งคุณป้ากระเช้ารัตสองคุณป้าจิ๊ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับพี่วีระหนึ่งคุณนภาหนึ่งพี่แก้วตาหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีตะกี้นี้พี่นันทา เฉลยเลยพี่ เดี๋ยว ไม่ทันเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงแล้ว
เดี๋ยวจำเสียงผมได้ว่าเป็นเสียงเอ๊ะเสียงใครอะใครที่
เดี๋ยวพี่วีระจะร้องเพลงนะฮะ
เลยครับ
ให้สับสนให้สับสน
แน่ใจ เสียงนี้เนี่ยเป็นเสียงที่เราเคยฟังอยู่เสมอนะครับ เวลาไปอ้อนอ้อนนะจะได้จะได้ยินเสียงนี้ตลอดเวลาผมไปอ้อนนะ วันนี้ไม่รู้จะอ้อนดีไหมอะเสียงเนี้ย <laughs> อ่า พี่จี๊ด ร้องให้ผมฟังหน่อยที่เสียงเหมือนไหมเห็นเขาเขาถ่ายก็
อ่า
เอาแค่เพียงสองคำ
มีคนที่ไม่เชื่อไหมฮะถ้ามีคนที่ไม่เชื่อคุณป้าจะร้องให้ฟัง แต่ถ้าเกิดทุกคนเชื่อหมดคุณป้าจี๊ดก็ไม่ต้องร้อง นะครับเชื่อไหมครับไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อทุกคนเชื่อไหมครับทุกคนเชื่อไหม ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไหนมีใครไม่เชื่อบ้าง ไม่เชื่อขนาดคนที่ทายคุณป้าจี๊ดยังบอกไม่เชื่อเลยฮะ
อะไร <laughs>
ก็อยากจะให้คุณป้าจี๊ดร้องคุณป้าสักหน่อยฮะ เนี่ยแหละสักวรรคสองวรรคเพลงตะกี้เนี่ยฮะ
ตายละ
โอ้ ว่าดวงใจ อยู่ไกลลิบ เหลือจะหยิบ มาชมพิรมควัน เหมือนดวงดาววาววาวอยู่ไกลครัน ชิดสวรรค์สุดเอื้อมมาเชยชม
คุณคุณคุณ
ไม่เคยไม่เคยปรากฏการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ
เออเกิดขึ้น
วันนี้เราได้
ร้อง
พบสิ่งที่มหัศจรรย์หลายๆอย่างพี่จี๊ดขอบกราบกราบขอบพระคุณมากครับพี่จี๊ด